สวัสดีครับ ผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้ครับ นี่หลังจากถ่ายขนเสร็จครับ พานกมาเที่ยวบ้านพี่เขาครับ อยู่แถวบ้านครับ เดี๋ยวผมพานกไปแขวนมาครับ แล้วก็พา <laughs> พานกมาต่อด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมมารอบนึงแล้วนะครับ ก็มาเวียนดูนะครับ แต่ว่าใจจริงผมจะพานกมาเที่ยวนะครับ เฮ้ย ไม่ได้พาขาตั้งมาครับ นี่ ก็ขนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> หกเดือนแล้วนะครับ ไม่ได้พาไปไหนเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอานกไปแขวนแล้วก็ เดี๋ยวเราไป อ่า เอานก นกแตงนะครับ ไปต่อนะครับ ก็เป็นนกใหม่นะครับ ไม่ได้เป็นนกต่อนะครับ เดี๋ยวผมพานกเที่ยวก่อนครับ <laughs> พานกมาเที่ยว <laughs> นี่ครับ เจ้าของบ้านครับ เป็นพ่อของพี่เขาครับ ว่าวันนี้ผม จริงๆแล้วตั้งใจจะพานกมาเที่ยวนะครับ ไม่ได้จะมาต่อนกนะครับ เดี๋ยวผมแขวนนกก่อน โอ้โหหกเดือนแล้วนะครับ ไม่เคยพาไปไหนเลย หลังจากที่มันตายขนนะ ไปเอามาจากเจ้าของเดิมมันนะครับ ก็แลกกับกรงนะครับ หนึ่งลูก ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้ มีนกดอกแตงด้วยนะครับ ร้องไหม <laughs> ถ้าไม่ร้องนี่เขินเลยนะหกเดือนแล้วนะครับ ผมไม่เคยพาออกจากบ้านเลยครับ มันวิ่งมา <laughs> ครับ นกกีมิน ไม่ผมมีพานกมาเที่ยว <laughs> พี่เน้นไหมนะครับ อ๋อ นกเยอะมากเลยนะบ้านของพี่เขานะ ก็เด็กใต้ก็แบบนี้ครับ แต่ว่าผมพานกมาเที่ยวด้วยนะ เดี๋ยวพาไปแขวนดูนะครับ ก็มันเป็นนกใหม่นะ ไม่ได้เป็นนกต่อนะ ผมลองเอามาดูนะ ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปบนเขานะครับ ก็คือแขวนอยู่แถวแถวริมถนนก็ได้นะครับ คือริมถนนมันก็มีเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะนี่ผมเจอที่แขวนแล้วครับ เดี๋ยวผมจะแอบไว้ตรงนี้นะครับก็ ห่างจากถนนนิดนึงนะครับ ก็มาดูนะว่าเจ้าตัวนี้จะได้ไหมครับ เดี๋ยว ผมขอเปิดป้าก่อน ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า นกดอกแตง ติดตอนไหนนะครับ ถ้าเกิดว่านกดอกแตงต่อได้ตอนไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็กลับบ้านเลยนะครับก็พานกมาเที่ยวนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็แขวนไว้แบบนี้นะครับ <laughs> มาลุ้นกันครับกี่ชั่วโมงนะตอนนี้ผมก็มาประมาณ อ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมง โอเคเดี๋ยวผม ตัวนี้เป็นนกใหม่ที่เอามาชำนะครับ อายุกรง ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะเดี๋ยวคุณมาดูนะว่ามันจะต่อได้ไหมนะครับ คือ มันน่าจะไม่ร้องแต่ก็ ไม่แน่นะครับ ไม่แน่มันอาจจะไม่ลืมป่านะ มันอาจจะยังไม่ลืมป่านะ แต่ผมว่าแขวนไว้แบบนี้นะ เฮ้ย แป๊บนึงนะ โอเค ก็ดูก่อนนะครับเผื่อบางทีมันอาจจะมีอ่า พวกงูอะไรแบบนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ผมว่าน่าจะมีนกดอกแตงนะ เพราะว่าเมื่อกี้น่าจะใช่นะผมมายืนดูอยู่แต่นี่มีนกอ่า กรงตาแดงนะครับนี่ สองตัวนะ นกกรงตาแดง แต่เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ผมมายืนดูแล้วนะครับก็ มีนกดอกแตงนะครับบินไปอยู่ในกอไผ่นะครับก็แขวนไว้ ไปเราไป นั่ง ดูนกหัวจุกดีกว่า ยังยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมเดินมานะครับเพราะว่า ไหนไปไหนแล้ว นี่นี่นี่ ที่ผมต้องเดินเมานกก่อนนะครับนี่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  นี่มันจ้องแล้วนี่ ไม่ได้แล้วนะ ผมต้องเปลี่ยนเปลี่ยนที่แขวนนะครับ ไป เนี่ยมีแมวด้วย ก็นกใหม่ที่ผมพามานะครับ มันก็ร้องนะ แต่เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนที่แขวนตรงนู้นนะครับ บ้าจริงๆเลยเชียว
โอเค ยังมีแมวด้วยนะ ดีนะที่ผมนั่งมองนะ นี่ทำไมนั่งมองเมื่อกี้เรียบร้อย เป็นอาหารแมวโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปแขวนไว้ในนู้นนะที่ผมเคยบอกนะ มาดูนะว่าได้ไหม เฮ้ย ดูดิเฮ้ย
ทำเลสวยมากครับ ตอนนี้มันก็ ใกล้จะช่วงบ่ายแล้วนะ เดี๋ยวนกมันก็จะเริ่มอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวผม เอามาแขวน เมื่อกี้ก็หันไปเห็นพอดีนะ ไม่รู้แมวใครนะครับมาจากไหน โอเค ตอนแรกก็จะพาขาตั้งกล้องมาแล้วนะครับแต่ว่า มันเป็นนกใหม่นะ ผม ไม่คิดว่ามันจะร้องนะครับ ก็เลยไม่พามานะ เอาวันนี้มานั่งลุ้นแบบ ปกตินะ
ดีนะเมื่อกี้ไม่เป็นอาหารแมวนะ แมวมันเดินมาพอดี อยู่ใกล้น้ำเลยนะ
เดี๋ยวแขวนไว้สักแป๊บนึงนะครับดูว่ามันร้องไหม แต่ว่านกถิ่นนี้ที่ผมพามานะครับคือ ต่อยากมากนะครับ ขนาดผมพานกต่อที่ว่าที่ว่าร้องดีมานะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มาคือไม่มานะเพราะว่า แถวนี้อาหารมันสมบูรณ์นะครับ ผมเห็นนก ผมเห็นนกแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้นกอะไรนะ ไม่รู้ว่านกดอกแตงหรือเปล่านะครับ ก็แขวนไว้ที่โล่งนะครับ เผื่อว่ามันไม่ร้องนะ มันอาจจะกระโดดไปมานะนก ถ้าเกิดว่านกมาอาบน้ำมันก็จะเห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันร้องก็ดีนะ เพราะว่ามันอ่า มันจะทำให้เรา ต่อนกได้ไวขึ้นนะครับ มาไปเดี๋ยวผมไป หาที่แอบก่อนนะครับ ก็ หลังจากที่รอมาประมาณ เกือบชั่วโมงนะ ก็มีนกมาแล้วนะครับ นี่ นกมาอาบน้ำนะครับ มันก็เห็นนก อ่านกต่อที่ผมเอามาต่อนะครับ แต่ว่านกที่ผมเอามาต่อมันเป็นนกใหม่นะครับมันก็ร้องเหมือนกันนะครับผมก็ พามาวัดดวงดูนะครับโอเคครับลงนะครับ แต่ว่าเกาะอยู่ที่กรงนะครับ ยังไม่ยังไม่เหยียบพานนะครับยังไม่เหยียบพานยับนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะได้ไหมครับ มาแล้วนะครับ <laughs> โอ้ตอนนี้นกหัวจุกของผม ก็ ร้องนะครับ หลังจากที่ พามาเที่ยวครั้งแรกนะครับก็โอเคครับ ตอนนี้มามาลุ้นนกดอกแตงก่อนนะครับ <coughs> ตอนนี้มันนั่งอยู่ที่กรงนะ แต่มันไม่เหยียบพานพานยับนะครับ มันยังนั่งมองอยู่นะ ลงไหม ลงไม่ลง มาแต่ว่าตอนนี้ที่ผมเห็นโอ้ลงนะครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นมันมาตัวเดียวนะ ติดแล้วนะครับ <laughs> ได้แล้วนะครับ <coughs> อย่าไปดูนะครับ คือผมเห็นมันบินมาตัวเดียวนะ
โอเคครับ ก็นกใหม่นะครับช้ำ
ไม่ถึงอาทิตย์ ก็ร้องในป่าร้องเรียกในป่านะครับ แล้วก็นี่ครับหนึ่งแต้มนะครับ ได้มาแล้ว โอ้ ผมมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับตอนนี้ก็ เกือบจะบ่ายสองแล้วนะ จะถอดใจแล้วจะพานกไปอาบน้ำแล้วนะครับ แต่ก็มีนกมานะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่า พอช่วงบ่ายสองเนี่ย เราก็จะมา แถวแถวที่ที่มันมีน้ำนะครับเห็นไหม นกมันจะมาอาบน้ำนะ เนี่ย ดู ได้มาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวที่อยู่ทางฝั่งนู้นหรือเปล่านะครับที่ว่า คือ อ่าตัวที่ได้ยินเสียงอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ก็ได้ยินเสียงตัวที่ร้องอยู่ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่านะครับก็มาแบบเงียบๆนะครับ ตัวผู้แน่นอนนะครับ แต่ว่ามาตัวเดียวนะ เดี๋ยวมาดูนะ เพราะช่วงนี้นกมัน ต่อยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์มันนะครับ นี่ฤดูจับคู่มันครับ อ่าบางพื้นที่ก็ ถ้าเป็นนกประหลอดชนิดอื่นนะครับ ก็ ไข่แล้วนะครับ อย่างเช่นก็ นกอ่าอะไรนะหน้านวลนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับ อ่ะผมล็อกล็อกกรงไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ อยู่หน้าตาก็หล่ออยู่ดีนะครับ อ่ะโอเค ได้มาแล้วนะครับหนึ่งแต้มไป กลับนะครับ กลับไปแล้วครับ <laughs> โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นกที่ เพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับ ว่ามันจะอยู่หล่อ ขนาดไหนนะครับ โอ้โห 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 ไม่ค่อยจะคุ้นสักเท่าไหร่เลยนะครับ <laughs> แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอจับมันก่อน โอเค อุ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ดุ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  นี่อุ้ย โอ้โห โอ้ย ขนปีกสลับกันหมดแล้ว โอ้ โอเค เดี๋ยว อ่ะ ตอนนี้เราก็ เอา นก ไปไปไว้ก่อนนะครับ อ่ะเอาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะโอเค อ่ะมา เดี๋ยว เราจะมาดูนกตัวนี้กันนะครับ นี่อ่ะ ขยับกล้องนิดนึง โอ้ดูมัน โอ้ย โอ้ย โอ้เจ็บเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เจ็บนะ อุ๊อ่า นี่ เป็นนกที่เราเพิ่งได้โอ้ดู โอ้โห คือ ดูบัวมันครับอือหือ แบบนี้เขาเรียกว่าอลังการงานสร้าง แล้วก็ ดูขานก่อน ปึ๊บอ้าว นี่มันก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ นี่ เป็นไง นี่เริ่มมีเริ่มมีดูดิ เริ่ม เริ่มมีเกล็ดเทาะนะครับ แสดงว่า ตัวนี้ไม่ใช่ลูกนกแล้วนะครับไม่ใช่ลูกเสือ หรือว่าไม่ได้เป็นลูกเสือปีที่แล้วนะครับ อาจจะเป็นนก อายุเยอะแล้วนะครับนี่ ดูหน้าแข้งมันแห้งมากนะครับดู ก็น่าจะมีอายุแล้วนะครับตัวนี้โอ้ ไม่อาจจะไม่ใช่ลูกเสือปีที่แล้วแน่นอนครับตัวนี้ อาจจะเป็นปีก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าครับนี่ อุ๊ย ใจเย็น อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะจับให้ดูจับจับดีๆก่อน ผมจะจับให้ดูหน้าตรงนะครับ นี่ ปึ๊บ โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้มัน มันจะจิกมันจะมันจะจิกผมอย่างเดียวเลยดุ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 มากเลย เอาเอาอีกแล้ว อืม อืมจะจับไปดูหน้าตรงนะครับ นี่อ่ะดูด้านข้างก่อนเห็นไหม ปากใหญ่นะครับสั้นนะครับ แล้วก็ดูหน้าตรงครับ นี่หน้าผากเกือบจะเป็นร่องนะครับ หน้าผากกว้างมาก เห็นไหม นี่ โอเคแต่ที่แน่นอนคือบัวใหญ่นะครับก็หางก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ยาวกว่าตัวเท่าไหร่นะครับสมส่วนนะครับนี่ เกือบ เกือบจะรอนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ที่ผม นำมาชำนะครับ เกือบจะรอนะแต่ไม่ถึงกับรอนะครับ เพราะว่านก ที่ อยากได้นะครับ หน้าผากของมันต้องเป็นร่องนะครับ โหนกตาต้องมีนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับนก เอามาชำนะครับ อายุมันยังไม่เยอะนะครับ โอเค ผลงานนะครับ อืม นี่ ตัวนี้ผมได้มาไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ประมาณ หกวัน แต่ผมไม่มีกรงจะใส่แล้ว นะครับ ผมก็เลย เอามันมาเลี้ยงไว้ในกรงต่อ ไม่เคยพาไปไหนเลยนะครับ ใส่แต่กล้วยมันกินครับ ก็วันนี้ผมก็เลยพาไปดูนะ คือไม่ได้ยินเสียงที่บ้านเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ยินเลยนะ ก็เลยพาไปดู เพราะเผื่อว่ามันยังจะ อ่า มันยังจำป่าได้นะครับ <coughs> นะ เพราะว่าเราเลี้ยงเลี้ยงไว้ที่บ้านไม่นานนะครับ เผื่อมันยังยังไม่ลืมนะ แต่ว่าก่อนที่ผมจะได้มันมามันก็ร้องนะครับร้องอยู่ในป่าปกติ โอเค นี่ เดี๋ยว ตัวนี้ผมก็จะพาไปชำไว้นะครับ ก็ เผื่อมันจะร้องนะครับ ก็ ไว้ค่อยมา อัดเสียงให้ฟังนะครับ ถ้ามันร้องนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ร้องภายในเจ็ดวันนะครับ ก็ไป ผมพา กลับไปปล่อยไว้ที่เดิมนะครับ โอเค ก็ หน้าตาก็โอเคอยู่นะครับ ไม่ถึงกับรอ แต่ก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะอุ้ย โอ้เจ็บอ่ะเจ็บเจ็บเดี๋ยวจะพาไปกินกล้วยนะครับ โอเค เป็นไง ยัง ยังไม่ทันได้กินกล้วยเลยนะ ยังไม่กินกล้วยด้วยซ้ำครับ เปิดเพลงประจำถิ่นมาให้ฟังแล้วนะ นั่น แล้วร้องไม่หยุดด้วยนะ ร้องไม่หยุดด้วยนะ นี่เจ้าตัวเล็กของผมอยู่ในบ้านนะครับ ถิ่นเดียวกันนะครับ เริ่มได้ยินเสียงแล้วนะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ ถือว่า โอเคเลยนะ แต่วันนี้อย่าเพิ่งดีใจ อืมมีแววเอาเป็นว่ามีแววนะครับ นั่นยังร้องอยู่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะ นำไปแขวนไว้หน้าบ้านนะครับ แล้วผมก็จะ นั่งมองมันนะครับกินกาแฟนั่งมองปกตินะครับ ดูว่ามันจะร้องไหมนะถ้าเกิดว่ามันร้องนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังร้องปกติเรื่อยๆเหมือนในป่านะครับ ก็โอเค <laughs> มาแบบไม่ได้ยินเสียงนะ โอ้โหส่วนมากนกแบบนี้จะเอามาชำ ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะ โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบนะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ